ต่อไปจะแนะนำการตั้งโปรแกรม สปีด TD BL สามสิบห้า BL ยี่สิบ BL สิบ หรือ สปีด brushless รุ่นต่างๆของ TD นะครับ ซึ่งวิธีการตั้งโปรแกรมนี้จะ ทำงานในลักษณะเดียวกัน นะครับ โดยการตั้งโปรแกรมเนี่ยจะเหมือนกับการตอบคำถามว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ yes no นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการตอบใช่เนี่ยก็คือการที่เราดัน stick ขึ้นไปสูงสุด หรือถ้าเราไม่ต้องการก็คือเราเอา stick ลงมาต่ำสุดนะครับ และถ้า stick อยู่ตรงกลางเนี่ยก็ ตัว speed control เนี่ยก็จะมีไฟและก็เสียง เหมือนกับเป็นคำถามเรานะครับผม คราวนี้เมื่อจะเริ่มทำการตั้งโปรแกรมนะครับ ก็เพียงแต่ให้เรามีวิทยุเครื่องส่งนะครับ speed ก็ต่อเข้าช่อง เอ่อของคันเร่งนะครับ ตามปกติ หลังจากนั้นเราก็ต่อถ่านเข้ากับที่ speed นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย speed จะมีไฟแล้วก็เสียงจากลำโพง buzzer ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้ามี buzzer ตัวนี้อยู่เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องต่อมอเตอร์ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่มี buzzer นะครับ buzzer ขาดหายไปหรือว่า speed ไม่มี buzzer เนี่ยก็ให้ต่อ มอเตอร์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้มีเสียงออกที่มอเตอร์ ก็จะใช้งานได้เช่นกันนะครับ กรณีนี้เนี่ยที่มีลำโพงอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องต่อตัวมอเตอร์นะครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดวิทยุ แล้วเราต้องการที่จะเข้าโหมดการโปรแกรมนะครับ ก็ให้ดันคันเร่งขึ้นไปสูงสุด หลังจากดันคันเร่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ ก็ทำการเปิด เมื่อเปิด speed นะครับ ก็จะเป็นการเข้าโปรแกรม speed ก็จะทำการตอบรับ แล้วก็ รายงานค่าสถานะ หรือค่าที่ตั้งไว้ในตัว speed ตามโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่หกโปรแกรม อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าโปรแกรมโหมดแล้วนะครับ ซึ่ง speed ก็จะมีไฟกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไฟกระพริบนี้นะครับ ก็เป็นการ บอกสถานะโปรแกรมที่ตั้งไว้ทั้งหมดหกโปรแกรมนะครับผม เมื่อโปรแกรม เมื่อโปรแกรมเข้าสู่โปรแกรมโหมดแล้วนะครับ speed เข้าสู่โปรแกรมโหมดเนี่ยเราก็เลื่อนคันเร่งลงมาตรงกลาง ดังหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หยุดหนึ่งครั้งแล้วก็หยุด อันนี้ก็เหมือนกับคำถามเราว่าโปรแกรมที่หนึ่งเราต้องการตั้งไหมนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งเราต้องการตั้งไหม ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอาคันเร่งลง อันนี้โปรแกรมก็ตอบรับแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่โปรแกรมที่สองนะครับ โปรแกรมที่สอง ซึ่งถ้าเรา ไม่ต้องการเราก็จะเอาคันเร่งลงอีก หรือถ้าเราต้องการโปรแกรมที่โปรแกรมที่สองนี้นะครับก็ให้ดันคันเร่งขึ้นกรณีนี้เราต้องการนะครับเราก็ดันคันเร่งขึ้น อันนี้ก็จะตอบรับแล้วนะครับว่า ตกลง หลังจากนั้นก็จะเข้าไปสู่โปรแกรมที่สอง นะครับซึ่งก็จะกระพริบสองครั้งแล้วก็ตามด้วยค่าที่ตั้งไว้ อันนี้โปรแกรมที่สองค่าที่สองนะครับ โปรแกรมที่สองก็คือโปรแกรมการเลือก cut off แล้วค่าที่สองก็คือเป็นการ cut off แบบ warning นะครับก็คือมีการเตือน แต่นี้ถ้ากรณีที่เราต้องการเปลี่ยนให้เป็น cut off แบบตัดเลยนะครับ ก็ให้เรา บอกว่าไม่เอาค่านี้ก่อน อันนี้ไปกับพริบแล้วนะครับก็เลื่อนคันเร่งมาตรงกลาง ซึ่ง ก็จะเคลื่อนเป็นค่าถัดไปนะครับเป็นโปรแกรมที่สอง ค่าที่หนึ่งนะครับโปรแกรมที่สองค่าที่หนึ่งก็คือการ cut off แบบตัดเลยซึ่งเราตกลงจะใช้ก็ดันคันเร่งสูงสุด อันนี้โปรแกรมก็ตอบรับแล้วว่า ได้ทำการเปลี่ยนแปลงค่าแล้วก็เอาคันเร่งลงต่ำสุด หลังจากคันเร่งลงการต่ำสุดเนี่ยก็เป็นการสิ้นสุดการโปรแกรม ซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการที่จะโปรแกรมค่าโปรแกรมตัวอื่นนะครับก็ให้เริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็ ให้ทำการ ตอบ no ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโปรแกรมที่ต้องการแล้วถึงจะตอบ yes นะครับ อันนี้ก็เป็นการสิ้นสุดการโปรแกรมครับ